อำเภอศรีเมืองใหม่รายงานการปฏิบัติงานป้องกันโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ช่วงวันที่ 14 ฮอดวันที่ 16 เมษายน 2563 ในด้านการประชาสัมพันธ์และในด้านต่างๆ เพื่อให้ชาวอำเภอศรีเมืองใหม่ได้รอดปลอดภัยจากโรคร้ายโควิด-19 หนังสือพิมพ์อบต.ก้าวหน้าวันที่ 16 เมษายน 2563 รายงานการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อำเภอศรีเมืองใหม่ในการป้องกันโรคระบาดไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ โดยกลุ่มไลน์ของอำเภอศรีเมืองใหม่รายงานว่าเมื่อวันที่ 14 เมษายน 2563 ภายใต้การอำนวยการของนายสรชัยคล่องยุทธนายอำเภอศรีเมืองใหม่มีภารกิจงานและมอบหมายให้ฝ่ายปกครองอำเภอศรีเมืองใหม่ดำเนินการดังนี้ 1. ออกประชาสัมพันธ์ชี้แจงผู้ประกอบกิจการโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่ปิดให้บริการเป็นการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 14 ฮอดวันที่ 30 เมษายน 2563 ตามคำสั่งของจังหวัดอุบลราชธานี 2. ออกประชาสัมพันธ์ผ่านรถกระจายเสียงเคลื่อนที่ของที่ทำการปกครองอำเภอชี้แจงและขอความร่วมมือกับประชาชน 2.1 ห้ามจัดกิจกรรมสงกรานต์งดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนา งดการร่วมตัวของคนหมู่มากตามแนวทางประกาศกระทรวงวัฒนธรรม 2.2 ขอความร่วมมือร้านค้าห้ามจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทตามคำสั่งของจังหวัดอุบลราชธานีโดยเด็ดขาด 2.3 รณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง 3. ออกตรวจติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองในพื้นที่ผลการปฏิบัติงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนทางด้านของวันที่ 15 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 13.30 น.นายสรชัยคล่องยุทธนายอำเภอศรีเมืองใหม่ออกตรวจติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่พร้อมถึงประชาสัมพันธ์ชี้แจงและขอความร่วมมือกับประชาชนดังนี้ 1. เน้นย้ำคัดกรองคนที่ผ่านเข้าออกหมู่บ้านบ่ให้มีการเดินทางมากเกินกว่าปกติและเจตนารมณ์ของการตั้งจุด 2. ขอความร่วมมือร้านค้าห้ามจำหน่ายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทตามคำสั่งของจังหวัดอุบลราชธานีโดยเด็ดขาด 3. รณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง มาทางด้านของการรายงานการปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 16 เมษายน 2563 ตั้งแต่เวลา 9:45 น.นายสรชัยคล่องยุทธนายอำเภอศรีเมืองใหม่ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้เวลา 9:45 น.เป็นประธานการประชุมศูนย์ปฏิบัติการตอบโต้ภาวะฉุกเฉิน EOC โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่ห้องประชุมอินทนินสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีเมืองใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสพร้อมชี้แจงแนวทางและมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันทุกตำบลเข้าร่วมประชุมดังกล่าวในเวลา 10 นาฬิกาเป็นประธานการประชุมติดตามการดำเนินงานป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา -19 ที่หอประชุมเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่เพื่อมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้กับกรรมการชุมชนในพื้นที่เขตเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่และเวลา 11:30 น.ออกตรวจติดตามและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่พร้อมถึงประชาสัมพันธ์ชี้แจงและขอความร่วมมือประชาชนเน้นย้ำคัดกรองคนที่ผ่านเข้าออกหมู่บ้านบ่ให้มีการเดินทางมากเกินกว่าปกติและรณรงค์ให้ประชาชนสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านหรือเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงชาญผู้เบติตสารรายงานจุฑาพงษ์ณอุบลบรรณาธิการข่าว
ครับ การหยุดยั้งนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับให้พี่น้องนะครับงด เว้นนะครับ น้ำสงกรานต์นะครับ งดจัดกิจกรรมนะครับ สงกรานต์ทุกประเภทนะครับ ลด นะครับงดนะครับ การของหลักผู้ใหญ่นะครับ
ภาพข่าวกลุ่มไล่อำเภอศรีเมืองใหม่
แต่นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ได้ส่งน้ำพระที่บ้านนะครับได้ส่งน้ำพระที่บ้านนะครับห้ามเล่นน้ำสาดน้ำ นะครับบนถนนโดยเด็ดขาดนะครับ